ตามรอยพระอรหันต์จี้กง จากไม่คิดไม่มี หนึ่ง ชีวิตจะดีหรือชั่ว อยู่ที่ตัวเราทำ เราจะบูชาสิ่งต่างๆทำบ้าอะไร สอง ที่ผ่านมาแล้วก็แล้วไป อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เราจะคิดมากทำไม สาม ถึงคราวตายก็ต้องตาย ไม่ถึงคราวตายก็ไม่ตาย เราจะวิตกกังวลทำไม สี่ ถ้าเราตาย เขาก็อยู่กันได้ เราหัดปล่อยวางบ้างได้ไหม ห้า จ่ายมากก็หามาก เราจะบ้าซื้อของ บ้าแต่งตัว บ้าสร้างภาพไปถึงไหน หก อยากมากก็เหนื่อยมาก เราจะทำร้ายตนเองไปถึงไหน เจ็ด ยิ่งเก็บก็ยิ่งรก กินก็ไม่กิน ใช้ก็ไม่ใช้ แจกก็ไม่แจก เราจะบ้าเก็บให้รกทำไม แปด เงินทองที่มี พรุ่งนี้ตายทิ้งหมด เราจะงกไว้ทำไม เก้า หมดกรรมปัญหาจบ ไม่หมดกรรมปัญหาไม่จบ เราคิดมากมันแก้กรรมได้ไหม สิบ เขาพูดไม่ดี เขาทำไม่ดี กรรมได้เขา เราด่าเขา นินทาเขา กรรมได้ใคร สิบเอ็ด เราทำคนอื่นแบบไหน เราต้องได้รับแบบนั้น เราจะสร้างกรรมให้ตนเองทำไม สิบสอง เราทำกับพ่อแม่แบบไหน ลูกจะทำกับเราแบบนั้น เราดูแลพ่อแม่แค่ไหน สิบสาม เมื่อปัญหาเกิดขึ้น เขาบ่น เราด่า เขาทะเลาะกัน มันแก้ปัญหาได้ไหม สิบสี่ คนเราชอบไม่เหมือนกัน เราเอาความเห็นของตนเป็นใหญ่ทำไม สิบห้า ไม่มีใครเล่าความชั่วของตนให้เราฟัง เราจะฟังเขาพูดทำไม สิบหก ชอบพูดเรื่องไม่ดีของคนอื่น พูดแต่ความดีของตน เรามันชั่วแค่ไหน สิบเจ็ด ไม่มีใครชอบคนขี้โม้โอ้อวด เราชอบโอ้อวดให้เขาหมั่นไส้ทำไม สิบแปด ยิ่งไม่ถือตัวยิ่งน่าเคารพ เราเสือกถือถือตัวให้เขาเกลียดทำไม สิบเก้า เราเกรงใจคนอื่น แต่ไม่เกรงใจคนที่อยู่ด้วย ยามป่วยไข้เราพึ่งใคร ยี่สิบ ยามเราทุกข์ไม่มีใครทุกข์แทน เราจะแคร์คนอื่นทำไม ยี่สิบเอ็ด เรื่องของเราเรายังต้องวาง เรื่องของคนอื่นเราเสือกทำไม ยี่สิบสอง ยิ่งอ้วนเท่าไหร่ก็ยิ่งประจานว่าเรากินมากเท่านั้น เราจะตะกละไปถึงไหน ยี่สิบสาม คนฟุ้งซ่านจะอยู่ว่างๆไม่ได้ เราจะบ้าหาอะไรทำ บ้าเล่นเน็ตไปถึงไหน ยี่สิบสี่ ถ้าถือศีลห้าไม่ได้ ถึงจะทำบุญจนตายก็ไม่พ้นนรก เราหยุดพูดโกหกได้ไหม ยี่สิบห้า เรายังใจร้อน ยังคิดมาก ยังปล่อยวางไม่ได้ เราเสือกไปสอนคนอื่นทำไม ยี่สิบหก เรายังไม่บรรลุธรรม เราย่อมไม่ใช่ผู้รู้ธรรม เราเสือกทำตัวเป็นผู้รู้ทำไม ยี่สิบเจ็ด ถ้าเราไม่คิด เราก็ไม่ทุกข์ เรื่องทั้งหมดมันเกิดจากเขา หรือเกิดจากเราคิด ยี่สิบแปด ทุกสิ่งทุกอย่าง พรุ่งนี้ตายทิ้งหมด เราจะบ้ากับสิ่งต่างๆไปถึงไหน ตามรอยพระอรหันต์จี้กงสอง จากไม่คิดไม่มี หนึ่ง คนอื่นเดือดร้อน เราไม่ช่วยเขา ยามเราเดือดร้อน ใครจะช่วยเรา สอง การทำบุญคือการช่วยเหลือผู้อื่น เราทำบุญเพื่อตัวกูจะได้สบาย เราทำถูกไหม สาม ถึงจะมีเงิน จะป้องกันจะระวังแค่ไหน ก็หนีกรรมไม่พ้น เราอยู่ให้สงบได้ไหม สี่ อนาคตของเรา เรายังไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน เราเสือกห่วงอนาคตคนอื่นทำไม ห้า ถ้าเขาไม่แก้ไขตัวเขา เราอย่าเสือกไปแก้ไขเขา ยิ่งพูดก็ยิ่งมีเรื่องใช่ไหม หก ถ้าการด่า การสอนเปลี่ยนชีวิตได้จริง คงไม่มีลูกหลานใครเสียคนใช่ไหม เจ็ด เขาทำดีกับเรา เราไม่พูด เราพูดแต่ความไม่ดีของเขา เราเนรคุณแค่ไหน แปด เขาช้า หรือเราใจร้อน เขาไม่ได้เรื่อง หรือเราเอาแต่ใจ เราดีแต่โทษคนอื่นใช่ไหม เก้า อะไรที่เราไม่เห็นด้วย เราว่าเขาผิด เราดีคนเดียวใช่ไหม เราถึงอยู่กับใครไม่ได้ สิบ คนชั่วจะไม่ด่าคนสอนคน เราดีแต่ว่าคนอื่น สอนคนอื่นใช่ไหม สิบเอ็ด ยิ่งมีอายุก็ยิ่งถือตัว ยิ่งเอาแต่ใจ ยิ่งไม่ฟังใคร เรายิ่งแก่ยิ่งเหี้ยใช่ไหม สิบสอง ใครตักเตือนเรา เราไม่พอใจ ทำไมเราไม่เก็บไปคิดว่า เขาพูดถูกไหม สิบสาม เราทำผิดไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมขอโทษ ไม่ยอมเสียหน้า เรามันเหี้ยแค่ไหน สิบสี่ คนอื่นโกหกแก้ตัว เราดูออก เราโกหกแก้ตัว เราว่าเขาดูออกไหม สิบห้า ต่อหน้าอย่าง ลับหลังอย่าง เราทำอะไรไม่ดี ถึงคนอื่นจะไม่รู้ เราว่านรกรู้ไหม สิบหก คนดีไม่ต้องสร้างภาพ เราสันดานตอแหลใช่ไหม ถึงชอบพูดให้ตนดูดี สิบเจ็ด ชื่อเสียงนามสกุลภาพลักษณ์ศักดิ์ศรี มันไม่มีตัวตน เรารักษามันทำบ้าอะไร สิบแปด ผู้รู้จะอยู่แบบโง่ๆ แต่คนโง่ชอบทำตัวเป็นผู้รู้ เราเสือกอวดรู้ทำไม สิบเก้า ศึกษาธรรม ต้องย้อนดูตน จับผิดตน เราเสือกไปดูคนอื่นทำไม ยี่สิบ ถึงจะรู้ธรรมแค่ไหน ถ้าไม่เปลี่ยนนิสัย ไม่เลิกโกหก เราก็ชั่วเหมือนเดิมใช่ไหม ยี่สิบเอ็ด หลงตนว่าดี รู้ตัวไหม ตัวเราเหี้ยแค่ไหน เราถึงสอนมันดัดสันดานมันไม่ได้ ยี่สิบสอง อยากเกิดใหม่ เรียนหนังสือใหม่ ทำมาหากินใหม่ใช่ไหม เราถึงปล่อยตัวไปวันๆ ยี่สิบสาม อยากกินอะไรก็กิน อยากไปไหนก็ไป ไม่ละกิเลส เราจะปฏิบัติธรรมทำบ้าอะไร ยี่สิบสี่ เรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราจะคิดให้ทุกข์ทำไม ยี่สิบห้า ถ้าเราไม่วางความไม่ชอบ เบื่อ เซ็ง รำคาญ คนที่บ้าก็คือเราใช่ไหม ยี่สิบหก ไม่ทิ้งก็ต้องทน เราเสือกเห็นสิ่งอื่นสำคัญกว่าชีวิตที่สงบ เราก็ทุกข์จนตายใช่ไหม ยี่สิบเจ็ด คิดก็วุ่น ไม่คิดก็ว่าง เราคิดเอง บ้าเองใช่ไหม